เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างไผ่เอาทรงครอปมาฝากช่างมือใหม่ครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป วิธีการตัดทรงครอป ช่างไผ่ขึ้นทรงด้วยเบอร์2นะครับตอนนี้ สร้างฐานด้วยเบอร์2ก่อนนะครับ เพื่อจะ ทำการ ใช้เบอร์ต่อไปเชื่อมลงมา จะเป็นลักษณะเหมือน เชื่อมเฟดจากบนลงล่าง นะครับอันนี้ช่างไผ่ไม่ได้ตัดเฟดจากล่างขึ้นบนแต่ช่างไผ่จะตัดเฟดจากบนลงล่าง นะ ก็แล้วแต่ อารมณ์แหละบางทีก็ล่างขึ้นบนบ้างบางทีก็บนลงล่างบ้างนะใช้ได้ทั้งสองอย่างครับไม่ผิดนะ ถ้าเราเข้าใจงานแล้วเนี่ย ตัดได้หมดนะครับ อันนี้เราก็สร้างกรอบทรงนะครับ กดผมลงมาหาหวีแล้วก็ทำการไถนะครับ บริเวณหูเหมือนกันนะครับ ไถทำมือเบาๆนะครับสำหรับช่างมือใหม่ นะต่อมา เชื่อมด้วยเบอร์ 1.5 เชื่อมด้วยเบอร์ 1.5 ไถย้ำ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  นะครับเหมือนที่ในคลิปกำลังไถตอนนี้ ทำไมต้องไถย้ำๆเพื่อให้ผมมันเกลี้ยง นะครับ นั่นแหละว่าทำไมบางร้านทำไมเขาต้องตัดผมสวยทำไมเขาต้องตัดผมได้เกลี้ยงนี่แหละครับเทคนิค การตัดผมให้เกลี้ยง ให้ดูแบบสะอาดนะครับ นะ ตัดเกลี้ยงแล้วไม่พอก็ต้องมาเก็บงานทีหลังอีกนะครับเพื่อเก็บรายละเอียด นะ นี่คือเทคนิค นะครับนี่คือเทคนิคที่ช่างใหม่จะเอาไปต่อยอด นะเป็นวิทยาทาน นะ ไม่หวงหรอกเพราะว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกวิชานะครับ อะไรที่ทำแล้วมันมีประโยชน์ต่อ เพื่อนร่วมอาชีพหรือคนที่สนใจที่อยากจะไปเรียนตัดผมกับสถาบันสอนตัดผมที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับอย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจให้ นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้แล้วก็ไปหาความรู้ไปเรียน นะ อาชีพนี้เลี้ยงครอบครัวได้ครับ ต่อมาช่างไผ่ เชื่อมด้วยเบอร์ 0.5 นะครับเบอร์ 0.5 ช่างไผ่จะ ทำ คล้ายๆเหมือนไถลอยๆหน่อยจะไม่กดปัตเตอร์เลียนมากนะครับถ้ากดปัตเตอร์เลียนมากเนี่ย ลูกค้าจะรู้สึกหนัก นะครับ ลูกค้าจะรู้เลยแหละว่ามือเราหนักนะครับเพราะฉะนั้นไถลอยๆ นะครับมันจะ สัมผัสเนื้องาน แล้วเนื้องานเราก็จะเห็นได้ชัดขึ้นว่า สะบัดแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นเงาสวยละ แต่ถ้าเราสะบัดกดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย ไอ้ที่เราเชื่อมไปก่อนหน้านั้นน่ะมันก็จะเป็นรอยขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับเฉียงตามโครงหัวของลูกค้า นะครับ ช่างไผ่ก็จะใช้สีนิ้วด้านล่างประคองปัตเตอร์เลียน นะครับ แต่นิ้วชี้ช่างไผ่จะไปประคองฟันรองนะครับสังเกตดูฟันรอง ส่วนนิ้วโป้ก็จะประคองข้างบนนะครับแล้วก็ใช้แค่ ข้อมือนะครับสะบัดปัตเตอร์เลียน ใช้แค่นิ้วมือเนี่ยสะบัดปัตเตอร์เลียน การฝึกทำแบบนี้จะดี นะครับแต่ก็มีอีกหลายเทคนิคแหละนะครับวิธีสะบัดบางคนก็สะบัด จับตรงท้ายแบตเตอรี่แล้วก็สะบัดสะบัดนั่นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่างไผ่จะทำลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันผิวดีอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะถนัดด้วยแหละนะครับ ต่อไปเป็นเบอร์ศูนย์นะเบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์นี่ไถเผยนะครับอันนี้ช่างไผ่ไม่ได้สะบัดช่างไผ่ไถเผยไถเผยเชื่อมกับ 0.5 นิดนึงนะครับไม่ต้องไถขึ้นไปสูง ถ้าไถขึ้นไปสูงเดี๋ยวก็ได้เก็บงานยุ่งยากอีกนะครับ อันนี้ช่างไผ่เก็บตรงหูเนี่ยช่างไผ่เอียงปัตเตอร์เลียนนะ ใช้มุมข้างหนึ่งตัดด้านล่างนะครับเอียงออกมานะครับส่วนตรงนี้ก็สะบัด อย่างที่ช่างไผ่เคยบอกไปว่า ช่างมือใหม่ นะครับฝึกสะบัดด้วย ฝึกไถเผยด้วยเพราะมันได้ใช้เพราะบางจุดสะบัดบางจุด อาจจะต้องไถเผยนะครับฝึกทั้งสองอย่างนะอย่างตรงนี้ก็ต้องสะบัดนะครับ แล้วก็แปรงปัดเพื่อให้เห็นเนื้องานนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับบริเวณหูต้องระวังนะ เพราะปัตเตอร์เลียน เฟดเนี่ยมันจะคมมันจะบางนะครับ เวลา แป๊บเผลอไม่ได้เลยเดี๋ยวจิกหูลูกค้านะครับ สังเกตไหมครับว่าแปรงจะอยู่ในมือช่างไผ่นะครับเวลาตัดเฟดขาวนะครับเพราะว่าตัดไปด้วยแล้วก็ปัดไปด้วยมันจะเห็นเนื้องานต่อมาเป็นขั้นตอนในการเก็บรายละเอียดโดยการใช้หวีบางหวีใหญ่หวีบาง นะครับอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับว่า หวีใหญ่ที่บางๆแบบนี้พยายามให้หวีกับปัตเตอร์เลียนอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพราะไม่งั้น ถ้าอยู่ไกลกัน ปัตเตอร์เลียนมาวิ่งชนหวียังไงก็ งอเข้าไปกินผมไม่เรียบอีกนะครับ วิธีการเก็บงานดูตามคลิปได้เลยนะครับ เก็บงานเพื่อให้มันเกลี้ยง แล้วก็ เก็บ ตรงที่มันยัง ดำยังอะไรอยู่นะครับก็ใช้หวีเชื่อมไปเลยนะ ต่อมาเป็นวิธีการกันขอบนะครับเพื่อ มาร์คเส้น ก่อนที่เราจะไปลงมีดโกน นะครับก่อนที่เราจะไปลงมีดโกน พอเรามาร์กเป็นเส้นเสร็จแล้วเนี่ยการลงมีดโกนมันก็จะง่ายขึ้น นะครับการลงมีดโกนมันก็จะง่ายขึ้น เทคนิคการลงมีดโกนอย่างที่เคยพูดไปก็ทำมือเบาๆนะครับต่อมาก็เป็นการซอยด้านบนแล้วนะครับช่างไผ่จะ เล็มด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อให้ เห็นเป็น หน้าม้านิดนึงนะครับต่อมาเป็นการ สร้าง guideline นะครับแล้วก็ดึง ผมด้านหน้ามาเชื่อมกับ guideline ด้านหลังแล้วก็ดึงด้านหน้ามาเชื่อมกับ guideline ที่ตัดไปก่อนหน้านั้น นะครับดึงออกมา ดึงมาแล้วก็ตัดแบบ point นะครับ ซึ่งการตัดลักษณะแบบนี้นะครับ ทรง crop นะครับจะทำให้ผมมี volume นะ ตัด point มาแต่ว่าอันนี้ช่างไผ่ไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมดนะครับพอช่างไผ่ตัด point เสร็จเนี่ยช่างไผ่ก็จะมา dip ผมอีกทีหนึ่งเพื่อให้ผมมี volume นะครับ เห็นไหมช่างไผ่จะตัด point นะครับ ดึง เห็นมี volume แล้วนะครับ เสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกดติดตามไว้นะครับ คลิปต่อไปช่างไผ่จะนำความรู้มาฝาก คลิปนี้ช่างไผ่ลาไปก่อนสวัสดีครับ